สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการขยายรูปพระด้านหน้าด้วยกล้องขยาย ห้าสิบ เท่า พระหล่อโบราณหลวงพ่อไปล่ฉันทโสรุ่น สอง โค้ด สอง จุดเนื้อนววัดกำแพงบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แท้ดูง่ายท่านผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและพลังจิตอันศักดิ์สิทธิ์ นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ตามสภาพเดิม ไม่สัมผัสเนื้อพระงานฝีมือ ช่างการแต่งหุ่นเทียนที่คมชัดสวยงามเก็บรายละเอียดได้เรียบร้อยมีมิติร่องโคดเก่ากร่อนคมชัดลึก พระหล่อโบราณ จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติสนิมร่องรอยตะไบความเก่าคราบที่มีอายุมาก แท้ดูง่าย จำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็น คู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบัน เหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping พระหล่อโบราณหลวงพ่อไปล่ฉันทโสรุ่น สอง โค้ด สอง จุดเนื้อนว่าจะสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยวัดกำแพงเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นที่ระลึก และส่งเสริมพุทธศาสนารวมถึงเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อไปหลักพระเกจิชื่อดังสายปฏิบัติผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สอง ซึ่งต่อเนื่องจากความสำเร็จและได้รับความนิยมของรุ่นแรกโดย เน้นความประณีตในการหล่อแบบโบราณและการปลุกเสกที่เข้มขลังด้วยพิธีกรรมตามแบบโบราณพุทธคุณ และความศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อไปหลักเป็นที่เลื่อมใสของศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศในเรื่องพุทธคุณ ในด้านเมตตามหานิยม เป็นที่รักของผู้พบเห็นแคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากภัยอันตราย คงกระพันชาตรี ป้องกันอันตรายจากอาวุธโชคลาภ ส่งเสริมการงานการเงินความนิยมในวงการพระรุ่นนี้แม้ ไม่ใช่รุ่นแรก แต่ด้วยพุทธศิลป์ ที่งดงาม และจำนวนการสร้างที่จำกัด โดยเฉพาะเนื้อว่าได้รับความนิยมสูงในหมู่นักสะสม โดยเฉพาะผู้ที่ศรัทธาในหลวงพ่อไปหลาหรือสายพระหล่อโบราณผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วย ความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างหลวงปู่ทวดพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวย และมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเห ระยะแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่า ทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธา หากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวทเหมาะอย่างยิ่ง ทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครองชีวิต และการสะสม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจ และมรดกพระพุทธศาสนา หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Amulet Ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป